เอานอบิดรู้ไหมแบบไหนถึงโรแมนติกเธอควรอุ้มเจ้าสาวแบบตัวเบาวิวข้ามธรณีประตู
อุ้มเหรอ
อุ้มจ้ะ
โอ้โห
อุ้ย
กึกกึยกึกกึย
นิ่มๆหน่อยนะ
นิ่มนิ่ม
เอออุ้ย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 เดี๋ยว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 เกรงหลังเอาไว้นะเกรงหลัง
เกรงแล้ว
เกรงหลัง
เกรงแล้ว
ตายแล้วอะไรเนี่ยไม่เป็นลูกผู้ชายเหรอ น่าสมเพช ไปเองก็ได้
รัสปูเชียฉันรู้ว่าเราต่างเขินเพราะว่าเราไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนนะแต่เราค่อยเป็นค่อยไปก็ได้นะที่รักช้าแต่ชัวร์นะ ว้า พลังรักของรัสปูเชียช่างเหลือเฟือ Merry Christmas เป็นความรักที่หล่อเลี้ยงเรามาหลายปีหยุดนะ187เจ้าหน้าที่บาดเจ็บ และยังคงหนักแน่นไปเรื่อยๆ
ดูใส่กุญแจมือ
สุสานฟันประธานาธิบดีอเมริกากุลาน โอ๊ยตายแล้วกูตายแน่